สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะกินข้าวเช้ากัน วันนี้นึกอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรดีเช้านี้ กินข้าวเลยดีวะ ข้าวพะโล้ พะโล้หมูสามชั้นกับ ผัด ผัดหมูสับเอาไม่ใช่เลยเครื่องแกงหมูสับ เครื่องแกงหมูสับใส่ผักรวม ใส่ตับไก่ กินข้าวไปเลย กินข้าวไปเลยดีวะ ใส่น้ำชุบไปด้วย นึกไม่ออกจริงๆว่าจะกินอะไร ตื่นเช้าขึ้นมานึกไม่ออก เปิดตู้เย็นให้อาหารที่ทำมาไว้ เลยกินอาหารบนนี้ดีวะ เช้านี้นี่ตื่นมามีแสงแดดเว้ย แสงแดดดีมากค่ะ ปิดกับเมื่อวานเลยเมื่อวานไม่มีแสงแดดท้องฟ้ามืดครึ้มเมื่อวานแล้วก็มีหิมะตกนิดนึงพอนี่ตื่นขึ้นมานี่เห็นบนสนามหญ้ามันจะมีเกล็ดขาวๆ วันนี้นี่มี มีงานต้องทำ กินน้ำชุบเดี๋ยวออกไปข้างนอกปากนิ่มไง โอ้ยน้ำมูกย้อยมันแพดว่ะ มันแพดแล้วก็มันหลอนด้วย หน้านี่มันเผือกเลย หน้าที่หน้ามันแบบเนี้ย คือนี่ทาครีม พอหน้านี่แห้งพอนี่ออกไปข้างนอกมา ออกไปข้างนอกมันโดนอากาศเย็นแล้วหน้ามันแห้งมันตึงไปใช่ไหมก็เลยต้องทาครีมตัวนี้นี่คิดว่านี่ในความรู้สึกนี่นี่ว่าครีมตัวนี้ดีดีมากเลยมันซึมซับ หน้ามันเด้งเด้งหน้ามันมันมันหน้ามันแบบว่าไม่แห้งอ่ะ มีแค่นี้แล้วไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปทำไหม เลือแต่น้ำมันกับเต่ากลัว ข้างนอกก็มาขุดดิน เสียงดังคมคำคมคำ อืม อร่อยจังเลย อืม นี่ชอบกินข้าวร้อนๆ อาหารต้องร้อนๆพออยู่ที่นี่มันอากาศมันหนาวใช่ไหมก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆข้าวก็ต้องร้อนๆอ่ะต่อจะร้อย อยากกินปลาทูทอดน้ำพริกอะไรแบบนั้นนะ นะปลาทูทอดน้ำพริก อืม นี่มีน้ำพริก แกะไม่ออก อืม โอ้โห โอ้ย ลองเล่ลองเล่ลองเล่ อุ้ยซี่นะหัวชิบเป่ง แป๊ดแน่ๆ น้ำพริกนรก ข้าวร้อนๆน้ำพริกแป๊ดๆน้ำพริกนี่กินตอนเย็นไม่ได้นะต้องกินตอนเช้าตอนเย็นมันเราจะนอนแล้วมันทำให้เราปวดท้องบางที กินทีละนิดทีละนิด กินแบบประหยัด ออกกว่าจะได้สั่งของนี่ไม่ใช่บ่อยๆนะ ราคาของมันก็ไม่ได้ถูกๆเลย น้ำพริกนรกน้ำพริกสวรรค์เจอกันแล้วตอนนี้ ชนกันแล้วน้ำพริกนรกกับน้ำพริกสวรรค์ในปากเนี่ย วันนี้งานของนี่ที่นี่คิดไว้นี่ต้องคัดพื้น นี่จะคัดพื้นอย่างเดียวก่อน คัดพื้นนี่จะคัดแค่ห้ากระเบื้อง จะคัดแค่ห้ากระเบื้อง ทำวันละห้ากระเบื้องห้ากระเบื้องห้ากระเบื้อง เอายังแช่ตู้เย็นไหมเนี่ย น้ำพริกแห้งๆมันต้องแช่ตู้เย็นไหมล่ะ แช่ดีว่านะ ว่ากินมะปีมั้ง เมื่อวานไปเดินใน ขาโตมาไหนเนี่ยใช่ไหมลงทาง นี่ลง นี่ต้องนั่งรถทรัมเข้าไปอี ในห้างเข้าไปในห้างใช่ไหม ตอนเข้าไปไม่มีปัญหา แต่ตอนออกมานี่สิ คือมันเริ่มมืดแล้วนี่จะมองไม่เห็นนี่จะมองไม่เห็นทางข้างนอกเลยไงนี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันถึงหรือยังแล้วนี่เขาฟังเขาพูดนี่นี่นี่มีความรู้สึกว่าเขาพูดถึงว่า คาโตวิเซ่ เมื่อเขาบอกว่าเขาพูดถึงว่า ถึงแล้วนะในทีที่นี่จะลงเขาบอกว่าน่าจะถึงแล้วในทีที่ลงแต่แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ว่ามันผิด หรือว่าเขากำลังจะบอกว่าสถานีถัดไปคือที่ที่นี่จะลง ทำไมนี่ลงปอจะได้นี่เนี่ยหนึ่งสถานี แม่หนึ่งสถานีมันก็โกดไกลกันนะนี่เดิน พอเราเดินไม่ถูกก็เดินเวียนไปเวียนมาอยู่ตรงนั้นแหละมันก็ลงใต้ดินไปด้วยเดินใต้ดินไปด้วย โชคดีไปเจอลูกคนหนึ่ง ลุงคนนั้น นี่ทำนี่จะลงไปด้านหลังแล้วและลงไปใต้ดินแล้วแต่ลุงคนนั้นบอกว่าลงไปไม่ได้ทางตันใช่ปะ เขาก็เลยบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนนี่ก็ขึ้นตามเขาไปเขาก็ถามว่านี่ไปไหนนี่จะบอลจะไป ที่ ที่อ่าไปรถบัสคาตัวตรงนั้นใช่ไหมแต่เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาก็จะไปที่ที่ไกลๆนี่เหมือนกันเนี่ยก็ไปทางเดียวกันนี่ก็เดินตามแกไปนั่นแหละ ลุงคนนี้พูดไม่ต้องจุดไปด้วย ตัวแกก็พาเดินลงไปเดินลงไปใต้ดินแล้วก็ไปโป้อีกทาง ทำไมตามนะวะไม่รู้เตียวอะไรถึงรถบานถึง แต่ว่าไม่ตามใครอะนะ คือ จี พี เอส มันก็นี่มีความรู้สึกว่า จี พี เอส มัน มันไม่เสถียรหรือว่าอินเทอร์เน็ตนี่ไม่เสถียรนี่ก็ไม่รู้นะมัน รู้สึกมันประมวลภาพไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ พอเราผิดพลาดครั้งนี้นะ เราจะไปครั้ง จะได้ไม่ลืม <laughs> พลาดครั้งนี้นี่จะรู้แล้วเดี๋ยวครั้งที่สองนี่จะไปครั้งถ้านี่พลาดเลย ก็ไม่ปื้อ แต่ต้องแต่แต่นี่จะไปในช่วงเช้านะจะไม่ไปติดค่ำจะไม่ไปติดเย็นเพราะว่าทีนี้ บ่ายสามครึ่งก็เริ่มจะค่ำแล้วนะก็เริ่มจะมืดแล้วนะนี่จะไปให้เช้าน้อยแล้วก็จะลองเดินทางไปกลับไปกลับดู ไปในที่ที่เราผิดนั่นแหละ มันจะได้จำ ถ้าไปครั้งเดียวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวไปครั้งเลยยำยำยำอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าไม่เจออีกคุณลุงนั่นนะนี่ก็คงจะเดินทางอยู่นานเหมือนกันแหละเพราะนี่ไม่รู้ว่ามันต้องลงใต้ดิน นี่คิดว่าแค่เราเดินข้ามถนนมันก็ถึงอีกฝั่งนึงใช่ปะจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันต้องลงใต้ดินไป ไปในเมืองใหญ่ๆคนพูดภาษาอังกฤษเยอะ แต่เดนซีที่นี่อยู่กันคือไม่ ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษกัน ทำให้เราสื่อสารกันยาก ซึ่งสื่อสารกันยากแต่ก็อยากเล่ม จบเล่ม ถ้าเราไม่แรงเราไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราจะแรงไปมันผิดหรือถูกถ้าเราแรงไปแล้วเราเกิดแรงผิดนี่เขาก็จะแก้แค่เรา เราไม่เคยแรงถูก เลี่ยงหน้าเลี่ยงหลังกันไม่ถูก นอกจากมันจะมีประโยคสำเร็จรูปมาเลย <laughs> แม่นี่ไปก๊อปปี้ประโยคสำเร็จรูปมาเลยหนังสือเรียนนะนี่ก็จะจำประโยคนั้นทั้งประโยคเลย ท่องจำท่องจำพยายามพูดกับหน้ากระจกท่องจำท่องจำในประโยคนั้นนะ โดยที่เราไม่ต้องคิดเองว่าเออเอาประโยคเอาตัวนี้ขึ้นหน้าเอาตัวนี้ขึ้นหลังเอาตัวนี้ คิดไม่เป็น เรื่องไม่เป็น หน้ามันดีนะ นี่ชอบหน้ามันแบบนี้ไม่ชอบหน้าแห้ง โอ้ยจิตแปดถึงแล้ว แดดออกไปนี่เดี๋ยวไปเดินตลาดเลย ไม่รอ อยากเดิน เตรียมตัวเดินตลาดนี่สั่งสินค้าเข้าไว้เอ๊ะตลกนึง <laughs> นี่นะไม่รู้จะผูดปือไปยกมัน อินเทอร์เน็ตไปในตลาดแต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเว้ย มีเลยข้อกระดาษเขาวาดรูปวาดรูปแล้วก็โชว์ให้เขาดูเขาเลยบอกผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันคืออะไรครับ ว่าทำปือดีว่าอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่มี ก็วาดรูป วาดรูปไปแล้ว วาดรูปนี่วาดนี่วาดนี่คิดว่านี่วาดรูปเหมือนแล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่เคยเห็น นี่ให้นี่จะทำกับว่ามีครกหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสิ่งที่นี่หวานนี่หวานอะไรวะ เดี๋ยววันนี้นี่จะไปดูเขาบอกว่าให้มาดูวันที่ยี่สิบแปดสินค้าของเขาไหมใช่ไหมวะมีอะไรบ้างที่เราต้องการตีคนของเอเชีย สไตล์เอเชีย นี่มาวันวันที่แปดมันเป็นวันอาทิตย์นี่นี่คิดว่าวันอาทิตย์เขาคงไม่เปิดร้านหรอกเนาะวันอาทิตย์เบิร์นี่คิดว่าร้านอื่นมันปิดหมดอ่ะก็เลยเนี่ยจะไปวันเดียววันจันทร์ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เช้าปิดบ่ายสอง เดี๋ยวจะไปดู ว่ามีในสิ่งที่นี่ต้องตามนะ กลับไปกินได้ไหมไม่กินแล้วตอนนี้ กลับไปเป็นรอบเย็น